ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะมา แจก เป็นโปรแกรมนะครับ เป็นโปรแกรมเลยดีกว่านะครับ ไม่ได้มาแจกมิดี้นะครับ เป็นโปรแกรม Extreme Karaoke นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น เวอร์ชั่น 2.0.0.38 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะนะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่เขาให้ใช้กันแบบฟรีๆนั่นแหละนะครับ นะครับ สาเหตุเพราะอะไรนะครับที่ผมได้ทำแจกนะครับ ก็บางครั้งนะครับ ผมก็ไปเห็น ใน กลุ่มต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงนะครับ จะมีโค้ดมีอะไรนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรมคาราโอเกะนะครับ พร้อม sound font อะไรดนตรีสดนะครับ อัพมิดี้ ใหม่ตั้งแต่อดีต ถึงปัจจุบันล่าสุดอะไรประมาณนี้นะครับ ในราคานะครับ200 300จนถึง500กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะครับนั่นแหละผมก็เข้าไปอ่านดูคอมเมนต์นะครับ ก็ไม่ได้ว่าจะมาโจมตีนะครับ ไม่ได้จะโจมตีนะครับพ่อค้า คนไหนนะครับ พ่อค้าคนไหนที่ทำนะครับอยู่นะครับ ก็ จากที่ผมลองสอบถามไปแล้วนะครับ ว่าอัพมิดี้นี่ เอามิดี้ทำเองไหมนะครับมิดี้เพลงคาราโอเกะนะครับ ทำมิดี้เองมาอัพให้สมาชิกหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับ ถามไปถามมาก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้คำตอบนะครับ ผมก็เลยคิดว่านะครับมิดี้ที่เขามาอัพนะครับให้เรานะครับ มันก็เป็นมิดี้นะครับ ที่เขาแจกกันฟรีๆนะครับ นั่นเองนะครับที่เขาเอามาอัพให้เรานะครับ ก็ส่วนมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ เพิ่งหัดเล่นนะครับ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาได้ศึกษาข้อมูลดูเท่าไหร่นะครับ ก็จะ ซื้อ กันมา ใช้นะครับ บางตัวก็บรรจุเป็นแผ่น DVD บ้าง บางตัวก็บรรจุใส่ thumb drive แฟลชไดรฟ์บ้างนะครับ 16 กิก 8 กิก อะไรก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้ผมก็เลย ทำมาให้แบบฟรีๆนะครับ เนื่องจากผมก็ได้มาฟรีๆเหมือนกันนะครับ เนื่องจาก นะครับ การศึกษาการหาข้อมูลต่างๆนี่แหละนะครับ เราก็สามารถที่จะหาเองทำเองนะครับ ลองทำเองได้นะครับ ก็อาจจะเผื่อแผ่นะครับ สมาชิกนะครับที่ ไม่มีหรืออยากจะได้นะครับ อยากจะได้แต่อยากจะลองศึกษาดูค้นคว้าดูนะครับ โปรแกรมก็เป็นตัวฟรีนะครับ ซึ่ง ถ้าผมเอามาลงให้ก็นะครับ อาจจะไม่ผิดนะครับ เนื่องจาก โปรแกรมนี้นะครับ ก็มีโหลดได้ฟรีในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ น่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรนะครับ เนื่องจากเป็นตัวฟรี ตั้งนานแล้วแหละนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้มันก็ยังใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะสู้ของ จริงๆเลยของที่เสียเงินซื้อนะครับไม่ได้นะครับ เนื่องจาก ตัวที่เสียเงินซื้อนะครับ นักพัฒนาซอฟต์แวร์เขาพัฒนาอยู่ ไปเรื่อยๆนะครับ ความสามารถมันก็จะหลากหลายนะครับ ยังไงก็อย่าลืมด้วยนะครับ อย่าลืมสนับสนุน ซื้อนะครับเวอร์ชั่น ที่เสียเงินนะครับ จากทางผู้จำหน่ายด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ใช่ตัวแทนเนาะนะครับนั่นแหละก็ลองไปหาข้อมูลดูนะครับท่านไหนเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ Extreme Karaoke นะครับ ก็ไปหาดูนะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณาเนาะนะครับ แต่ก็ผมก็ใช้ประจำนะครับ ติดอยู่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เป็น Extreme นี่แหละ นะครับมาเข้าเรื่องกันนะครับ ผมแจกนะครับ จะมีอยู่2 part นะครับ เดี๋ยวจะให้เข้าไปดูนะครับ จะมีอยู่2 part ซึ่ง มันเล็กมากนะครับ ผมจะใช้ชื่อนะครับ ไฟล์ถ้าแตกไฟล์มาได้แล้วมันจะเป็น Extreme Karaoke Up นะครับ ข้างในก็จะมีแค่นี้นะครับ มี Data มี Driver มีอะไรนะครับ เป็นของ โปรแกรมเขานั่นแหละ ที่เขาติดมาแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์เสร็จนะครับ นี่นะครับ2ตัว Extreme Karaoke Up นะครับ จะมี2 part part 1 part 2เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ จะได้ Extreme Karaoke Up นะครับ เป็นโฟลเดอร์ นะครับ เป็นแฟ้มเอกสารตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วคลิกเข้ามานะครับ คลิกเข้ามาไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไม่ต้องไปเพิ่มเพลงเพิ่มอะไรนะครับ เพราะว่าเพลงนี้นะครับ เพลงที่ผมมาลงไว้ให้นะครับ มันถึง ของเดือนนี้เลยนะครับ ถึงของเดือนนี้เลย นะครับ น่าจะใช่เนาะนะครับถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับเลยนะครับ เดี๋ยวว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ขอขอบคุณอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ทำมิดี้นะครับ ให้ พวกเรานะครับหลาย ๆ ได้ใช้กันนะครับมิดี้คาราโอเกะไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็ช่างนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ากว่าจะทำได้ท่านเสียสละเวลาก็ นะครับ มากมายอยู่นะครับมานั่งอยู่หน้าจอคอมนะครับ เพลงหนึ่งกว่าจะทำได้ กว่าจะมา อะไรล่ะเขาเรียก ปาดเนื้อปาดอะไรนะครับ กว่าจะมาใส่นู่นใส่นี่นะครับ มันเยอะแยะมากมายนะครับอย่างไรก็ต้องขอขอบคุณ ท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ทำมิดี้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดเข้าไปเลยครับ เป็นตัวเปิดโปรแกรมคาราเพลเยอร์เนี่ยนะครับ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งเนาะนะครับ ในตอน แรกที่ผมได้กล่าวขึ้นไว้นะครับ ว่าเป็นเวอร์ชันอะไร มาดูรายละเอียดนะครับ นี่นะครับเป็นเวอร์ชัน นะครับ 2.0.0.38 นะครับคือตัวนี้นะครับ เพลงใหม่ๆนะครับที่ผมได้กล่าวไว้นะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวลองดูเพลงใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเพลงใหม่นะครับ ลองเล่นดูนะครับเล่นได้ไหม เล่นได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกหนึ่งเพลงนะครับ สาวขาเฟี้ยวก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับอาจารย์ทำมิดี้ ทุกท่านเนาะ นะครับก็จะมีเพลงใหม่ๆนะครับ จำพวกอย่างนี้นะครับเพลงเก่าๆก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับท่านไหนนะครับอยากจะได้ นะครับไว้ เปิดเล่นเปิด เวลามีกิจกรรมครอบครัวอะไรนะครับ ก็ขอมาที่ผมแล้วกันนะครับขอมาที่ผมเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้นะครับดีกว่านะครับ เพราะว่าบางทีผมอาจจะทำไปอย่างนี้นะครับอาจจะไม่มีคนชอบ นะครับสักเท่าไหร่นะครับพูดตามตรงเลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวมีสิ่งดีๆนะครับก็จะมาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ